สวัสดีครับ พบกับพวกเราตึ๋งแนสวันนี้อยู่กับเกม ปิดตาตีหมา กติกามีดังนี้ครับ เริ่มได้เลยครับ
Round one, fight!
หนึ่ง เกมหนึ่ง ขยับ หยุด เต็มที่ ขยับ หยุด เต็มที่ ขยับ หยุด แทนที่ ขยับ หยุด แทนที่ ขยับ หยุดเต็มที่ ขยับ หยุด แทนที่ ขยับ หยุด เต็มที่ ขยับ หยุด แทนที่ ขยับ หยุด แทนตี ขยับ หยุดแทนตี ขยับ หยุด แทนตี ขยับ หยุดแทนตี โอ้ย ขยับครับ หยุดครับ แทนตี กรรมการเจ็บหัวใจ ขยับครับผม หยุดครับ แทนตี ขยับครับ หยุดครับแทนตีครับ
ไอ้สัตว์ตากู
ขยับครับ หยุดเต็มตี เอาแล้ว ขยับ หยุดเต็มตี รอบสองขยับ หยุด เต็มตี ขยับ หยุดเต็มตี ขยับ หยุด แทนตี ขยับ หยุด แทนตรี ขยับครับ หยุดเต็มตี เต็มแรง ขยับ หยุด แทนตรี ตี ขยับครับอุ้ย แนทหล่น หยุดครับ แทนตีได้ครับผม เล็บจะนะขยับครับผม หยุดครับเต็มตีครับ ขยับครับ หวาดเสียวหวาดเสียว หยุดครับแทนตี เจ็บจี๊ดขยับครับ หยุด แทนตี เต็มแรงขยับ โอ้หมดเวลาแล้วนะครับกับเกมรอบที่หนึ่งสุดยอดมากเลยครับรอบนี้ เยี่ยมไปเล
ไงอะมึง
ย
ขาดไหมวะไหลกู ฮะ
ของแท้
Round two, fight!
เกมสองเริ่มขยับ หยุดแพตตี เชิงรางขยับครับ หยุดครับตะวันตีครับผม กรรมการหวาดเสียวเล็กน้อย ขยับครับ หยุดครับตะวันตี เสียว ขยับครับผม หยุดครับ แพตตี้ อุ้ย แหม ขยับครับผม มีภาพเล็กน้อยนะ หยุดครับ ตะวันตี วิ่ง my god เสียวหัวใจ ขยับครับผมขยับได้ครับ หยุดครับตะวันตี โอ้ my god ขยับครับ หยุดครับตะวันตี ไม่โดนซะแล้ว ขยับได้เลยครับผม หยุดครับ แพตตี้ ไม่เป็นไรครับผม เกิดขึ้นได้ครับเกิดขึ้นได้ครับขยับได้ครับผมขยับเลยครับขยับเลยครับขยับเลยครับผม หยุดครับแพตตี้ ปวดเต็มแรงว่าเบสบอล ขยับได้ครับผม ขยับเลยครับ หยุดครับผม ตอนตีได้ครับ ผมจะหลบทำไมครับเนี่ย ขยับครับผม เฮ้ย หยุดครับแพตตี้
สัมผัสถึงลมเลยเมื่อกี้
สัมผัสขยับได้ครับผม หยุดครับตอนตี อุ้ย หวานเจี๊ยบ ขยับได้ครับ หยุดครับ ตอนตี ทบต้นทบดอก ขยับครับ หยุดครับ ตอนตี ขยับได้ครับ
ไอ้ที่มันยังหาเสาไม่เจอเลย
ขยับได้ครับผม หยุดครับแพตตี้ โอ้โห มาแล้ว ขยับได้ครับผม หยุดครับแพตตี้ เต็มแรง
โดนโก
ขยับครับเซนอิสึมาแล้ว หยุด ตอนตี ไม่โดน ขยับได้ครับ หยุด แพตตี้ เฮ้ย แม่งเช็คแม่งเช็ค ยังไงอย่างนี้
แม่งวัดระยะแม่งวัดระยะ
ไม่ก็ โอ้โอ้
ไอ้สัตว์ขนาดเช็คแม่ง
โอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับ
แค่นี้ต้องชำระ
ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับ ไปครับผมไปต่อครับขยับครับขยับขยับโอ้เกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นขยับได้ครับผมผมไม่เป็นไรครับผมนะครับสักครู่นะครับ ผมไปต่อครับผมขยับได้ครับผม หยุดครับ แพตตี้ ไม่เจอ เฮ้ยหวานเจี๊ยบขยับครับผม
หมดเวลา
เอา ไม่ก็ราวนี้เป็นราวที่โหดร้ายมากครับคุณ คุณหน้ากากดำแบบผมนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย ขอบคุณมากครับผมเรา
โดนเลย
เกมที่สองจบแล้วครับผม
โดนเลย
หูกูเต็มเต็มแมสกูหลุดอ่ะ
Final round. Fight!
เกมที่สามเริ่มขยับ หยุด บูมตี
โอ้ย
ขยับ หยุด เบสตี
อืม ไม่เจอ
ขยับ บูมตี ขยับ หยุด บูมตี
โอ้ยโดนอีก
เฮ้ยผิดเหรอ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ไปต่อเลยไม่เป็นไรครับ
ขยับ หยุด บูมตี
เริ่มหนักนะมึงดูแน่
ขยับ หยุด บูมตี
โอ้ย
ขยับ หยุด เบสตี
เข้าทางจน
มันโกรธอะไรกูวะ
ขยับ
เริ่มสงสัยแล้ว
หยุด เบสตี
ระดับหัวหน้ากูต้องโดนแล้ว เอ้าเฮียละ ขอโทษครับ
ได้
ขยับ
ตากู
หยุด บูมตี ขยับ หยุด บูมตี ขยับ หยุด เบสตี
ดวงไม่ดีจริง
ขยับ หยุด บูมตี
อุ้ยเฮียตกหัววะ
ขยับ หยุด ตี
มีตัวตนหรือเปล่าวะ
ขยับ หยุด บูมตี ตีมาอีกรอบไม่โดน
เอ้า ครับกรรมการ แม่
ขยับ หยุด บูมตี
เกือบไปแล้ว
ขยับ หยุด เบสตี
อ๋อ หลังหน้ากูต้องโดนแล้ว
ตีมาอีกรอบ
อ๋อจัดไป
เด็ดเหี้ย
อืม
ขยับ หยุด ตี
มันเอายี่อะไรตีหัวกูเนี่ยทำไมมันเจ็บจังวะ
ต่อต่อต่อ
พี่บอดพี่บอดพี่บอด
อะไรนะ
พี่บอด
ไอ้เหี้ยทำไมมันเจ็บหัววะ
พี่บอดพี่บอด
หมัด
มัดเหรอ ไอ้เหี้ย
ขยับ หยุด เบสตี
อุ้ย
ขยับ หยุดบูมตี
อุ้ยเหี้ย
ขอเรียกเหรอขอเรียกเหรอ
ขยับ หยุด บูมตี
ขอเรียกเหรอขอเรียกเหรอ
ขยับ หยุด บูมตี ขยับ หยุด เบสตี
เนี่ย อ้าว
ขยับ หยุด บูมตี
หายแล้ว โอ้ย
ขยับ หยุด เบสตี
เอา เฮ้ย ใครกด
เวลาครับผม
ใครกด กรรมการตัวไหนกด
กูรอดจับสุดท้าย
สรุปคะแนนเกมปิดตาตีหมาแข่งขันสองในสามเกมทีมชนะได้แก่ ทีม บี
เฮ้
ตะวันเต็ม
เฮ้ย
ดีใจจังเลย
ทำอะไรวะ
ดีใจจังเลย
ว้าวทำไมอ่ะ
ทำไมทำทีมแพ้วะ มันก็ได้สาม
ครับครับผมแล้ว คลิปวันนี้ของพวกเราได้จบลงไปแล้วนะครับกับเกมปิดตาติ นะครับผมถ้าพวกเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าพูดคำหยาบอะไรไปขออภัยมาณที่ด้วยนะครับหากดูแล้วชอบจะอ๋อด้วยครับนั่นของขอบสนาม ถ้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบใจกันนะครับผมสำหรับวันนี้ตึ๋งแนทขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หยุดตี ขยับ หยุด ตี ขยับ หยุดตี ขยับ หยุดตี ขยับ
การลำเอียงนะ
หยุดตี หยุด ตี ขยับ หยุด ตี ขยับ หยุด ตี
อุ้ย แย่อีกแล้วมึงจะโดนกูใช่ปะ
โดนมึงอ่ะตีกูซ้ำอีกแล้วจันนี้
กี่ทีวะ
ใจเย็นๆมึงอย่าแข่
ไม่แท้เมื่อกี้ไม่แท้กูลืมจริง sorry ว่ะ
เดี๋ยวหน้าดูดูหน่อยดิขอหน้าดูดู
จิกกล้องหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเข้มกว่านี้เข้มอีก
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะโดน
แล้วมึงก็พูดกันตรงนั้น พอแล้วมั้ง
จะขายแล้ว
ใส่หัวกู
เฮ้ยขอเข้มๆกว่านี้กับแค้นกันมากไอ้เหี้ยนี่เย็นเมีย
นี่เมีย
ขู่มันหมา
เฮ้ยมึงอย่าเบรกเหนียงนะ
อันนี้จะปล่อยอะไร
โอเค พอแล้วไอ้เหี้ย
หมาไฟผิวหมาไฟ
มึงเอาไอ้สัตว์หรือเปล่า เดี๋ยวมึงดู